Why, yeah.
When his father goes when wild
ขอบคุณมากที่มีเพลงที่เกิดหลังกู
เด็กๆ เดี๋ยวนี้ฟังก็จะแบบ <laughs> อะไร
Fold your menu, take a glance and then Have you ever heard the wolf cry to the blue corn moon? ดอกไม้บาน
หรือเขา inspire มาจากอันนี้ว่ามึง
You never knew. Under the sea, under the sea.
It's enough for this restless warrior just to be with you. Episode นี้อาจจะตั้งชื่อว่าตะลุยเพลงดิสนีย์เวอร์ชันสัตว์น้อย สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to channel ของพิมวานะคะ กลับมาแล้วกับนักร้องตะลุยเพลงฮิตดิสนีย์นะคะ อันนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะ แต่ว่าใครเห็นปกคลิปจะเห็นว่า เฮ้ย มันมี 3 คนไม่ใช่หรอทำไมมันเหลือคนเดียว คือไอกรมันทำฟุตหายเว้ยพิมวาก็เลยต้องมานั่งอัด intro ใหม่นะคะทุกคนก็เดี๋ยวขอเสกเพื่อนเข้ามาแป๊บนึงนะคะ 1 2 3 เฮ้ย
Let's go. สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP ก่อนนะคะ กลับไปดูได้เลยนะคะ 1 2 3 แล้วค่อยดูนี้แล้วค่อยกลับไปดูกันได้นะคะ
จริงๆแล้วเราทำมาหลายเรื่องแล้วนะคะ ก็มีหลายๆเพลงมากๆแล้วแบบเป็น
ใช่
ใช่
แบบเพลงฮิตๆเพลงใหม่ๆเพลง iconic แต่ว่าวันนี้ก็ยัง still แบบเฮ้ยเพลงดิสนีย์มันเยอะมากเลยมันไม่หมดสักทีอะเพื่อน
โอ้
ใช่ เราก็เลยเลือกเพลงที่แบบเก่า
ๆใช่ เก่ามาก
นิดนึง
โอเคไม่มากตอนพวกเราเด็กๆ คือสมัยพวกเราแบบ5 ขวบอะไรเงี้ยอาจจะอินมากเลยโตมากับสิ่งนี้
อะไรอย่างนั้น เออแบบแล้ว มีเรื่องอะไรบ้าง
Beauty and the Beast นี้
อ่า
Lion King
อ่า
Hercules
อ่า
pocahontas
อ่า
และจบด้วย
Little
Little
Little Mermaid
Mermaid นะคะมีแต่
Mermaid
เล่นใหญ่สัส
เรื่องโปรดทั้งนั้นเลย
เออ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเพลงของเรานี้จะเป็นยังไงบ้าง
นี่
และเพลงแรกก็คือ Be Our Guest จากเรื่องอะไรคะทุกคน
Beauty and the Beast
Beauty and the Beast เล่นใหญ่มาก จริงๆ มันเป็นซีนที่แบบว่าเบลมีความแบบว่าบีสเดินเข้าขังอยู่นะขังอยู่ในห้องนอนอะไรอย่างงี้เท่าที่จำได้นะเท่าที่จำได้ก็คือแบบเดินเข้ามาแล้วก็แบบไปกินข้าวสิอะไรเงี้ย
ขังอยู่
หิวยามดึกเหรอ
ไม่แล้วไอ้เบลก็แบบไม่ฉันไม่กินข้าว แล้วนางก็แบบว่าหิวยามดึกอะไรอย่างงี้มั้งก็เลยแบบเดินลงไปกิน เจอถ้วยเจอชามพูดได้นะคะวันนี้
อ่
ใช่
เราก็จะมามโนตัวเองเป็นถ้วย
า
ซึ่งตัวหลัก
ชาม
เออ
ของเพลงนี้คือเชิงเทียน
อ่าโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า
Yeah.
Ma chère mademoiselle, this is the deepest pride and the greatest pleasure that we welcome you tonight. And now we invite you to relax and let us put up a chair as the dining room proudly presents your dinner.
Be our guest, be our guest, put the service to the test. Tie your napkin round your neck, cherie, and we provide the rest.
Soup du jour, hot order, while we only live to serve. Try your taste them is delicious. Don't believe me, ask the dishes.
They can sing, they can dance. After all, miss, this is France. Have a dinner here is never second best.
Go on and fold your You take a glance and then you be our guest. We our guest, be our guest.
With a booty on
โอเค
มันก็โมหัวเนาะ
ทดลองเป็นเชิงเทียนเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกเป็นเชิงเทียนที่แบบ แต่ว่าจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยมีความผูกพันกับเพลงเหล่านี้เพลงนี้
เชิงเทียนมือใหม่ ใช
เพลงนี้ดีกว่า
อยู่
่ทำไมคะทำไมเล่าสิคะ
ใช่ เพราะว่าเมื่อแบบสมัยตอนที่เรายังแบบเรียนอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราก็มีโอกาสได้ออกไปแบบทำการแสดงโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วซึ่งเพลงเนี้ยมันแบบเป็นเพลงเหมือน
อ่าค่ะ ค่ะคุณสปอมค่ะ
feel ว่าเป็น
เป็นเพลง
เพลงเปิดของเราในทุกที่ที่
เปิดงาน
พูด
ไป
ใช่
แล้วน้ำตาคลอเลยไหมเนี่ย
แต่นะ
ไม่แต่ลงไม่ได้
พูดอย่างนี้แต่ว่าบอกแต่ร้องไม่ได้เลยนะเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่แต่ร้องไม่ได้เพราะว่าทุกครั้งที่ไปคือเป็นจานชาม
คือบอก คือทุกครั้งที่ไปไม่ได้ร้องเท่านี้เอางี้ดีกว่า
ใช่
แล้วก็แอคเป็นจานชามอยู่ข้างหลังอะไรอย่างงี้
แต่ซึ่งพอโอเคเราก็รู้เพิ่งรู้ว่ามันแบบมาร้องอย่างเงี้ยแบบยากเว้ย
ได้
มันยาก
ความยากมันคือยังไง
ภาษาหนึ่ง
ใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็นภาษาฝรั่งเศสเป็น
ใช่
มันเป็นภาษา
ฝรั่งเศสแซม
ยาก
ฝรั่งเศสแล้วมันมีศัพท์ที่มันเป็นแบบอาหารอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
เนี่ย hot hors d'oeuvre อะไรเงี้ย
มาก
ต้องออกเสียงใดๆคือการออกเสียงยาก
เย่
ใช่ซึ่งเมื่อกี้ก็คือห้ามแหกดิฉันเพราะดิฉันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วแหกตัวเองได้ไม่เป็นไร
มากเย่แบบ อย่าแหกนะคะทุกคน
อีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็มีความเป็นแบบด้วยความที่ตัวละครในเรื่องอ่ะมันไม่ใช่คน
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็เลยมีความที่มันแบบ non human อ่ะ
เออเออ
มันก็เลยแบบวุ๊บวุ๊บอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่คือเวลาร้องอ่ะมันจะอยู่ๆแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยมันแบบเป็นแบบพูดเป็นไรอ่ะมันเป็นน้ำเสียงที่มันแบบการ์ตูนใช้อ่ะแบบ
เด้งไป การ์ตูนหน่อย
อ่า
วิ่งแบบเป็นเหมือนมิกกี้เมาส์อ่ะ
ไหนๆก็ไม่ใช่คนอยู่แล้วอะไรอย่างนั้น
อะไรเงี้ยเออ ใช่
ประมาณนั้นประมาณ
เออเออน่าสนใจ
ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่โอเคค่ะเพลงที่สองนะคะเพลงอะไรคะเพื่อนๆ
น่าสนใจ
สีลม
Color of the Wind เออของพวก
Colors of the Wind
ไม่หาไอ้ปอ
เก็ตปะวะ
เฮ้ยปอมเกิดปีนี้เปล่าวะเออไม่ใช่เหรออ่ะต้อง
ไม่ใช่ ขอบคุณมากที่มีเพลงที่เกิดหลังกู
เออ เออ เพลงนี้ออกนะคะปอม1 ขวบนะคะ
ใช
ใช่
เออ
่
ค่ะ
1995เพลงนี้มีคน request มาใช่ไหม
ว้
ใช่ใช่ใช่
ใช่มีคน request มานะ
าว
Color of the Wind นะคะ
คะเราก็เลยจัดให้ท่านผู้ชม
จ้า You think you own whatever land you
ยัง
ยาวมาก You think you own whatever land you land on. The earth is just a dead thing you can claim. But I know every rock and trees and creature has a life, has a spirit, has a name. Think the only people who are people are the people who look at things like you. But if you walk the footsteps of a stranger, you learn things you never knew, you never knew. Have you ever
Heard the wolf cry to the blue corn moon, or ask the grinning bobcat why he grins? Can you sing with all the voices of the mountain? Can you paint with all the colors of the wind? Can you paint with all the colors of the wind? ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดอกไม้บาน
หรือเขา inspire มาจากอันนี้ว่ามึง
ภูผาใหญ่กว้าง You never knew.
You never knew.
ยังไงรีวิวเพลงนี้หน่อย
ก็เรื่อยๆอ่ะ
เออมันเป็นเพลงที่เรื่อยๆแต่ถ้ามันมีความ
ใช่ฟัง
OG ของมันเพราะมันเป็นเพลงที่แบบ
ใช่ใช่ใช่
เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆเว้ย
เมโลดี้มันสวยแหละ
ใช่
เด็กๆ เดี๋ยวนี้ฟังก็จะแบบ <laughs> อะไร แต่ว่าแบบจริงๆ แล้วอ๋อมันก็มีความไพเราะในเมโลดี้ในอะไรอย่างงี้แต่ก่อนตอน
ถูก
ใช่
เด็กดิฉันก็อินมากเลย
มันก็จะเป็นแบบสายลม
มันคือแบบ sound ยุค90อะ feel นั้นที่มันแบบ
เออ แล้วก็ท่อนฮุกอะจริงๆ มันเป็นท่อนที่ฝึกการใช้พลังที่
support support
เออ
ดี Have you
เอออะไรทำนองนั้นมันก็บังคับ
เวนั้นเวนั้น
เออ
บังเคิบ ที่เท่าไหร่วะ
เพลงที่ 3 Oh my god เพลงที่
เพลงที่ 3นะคะ
3 นะคะ มาจากเรื่อง Hercules
เพลงว่า Zero to Hero
Hero จริงๆ แล้วอันเนี้ยมันมีเวอร์ชั่นที่อาริอาน่าเอาไป cover ด้วยนะคะ
Yes, indeed, baby.
แต่ว่าวันนี้เราจะมาร้องเวอร์ชั่นที่มันแบบว่าโบราณโบราณนิดนึง
โบราณ
ใช่ก็
ว่าไปดิฉันเคยร้องเพลงนี้เวอร์ชันนี้
เออ
เพราะว่าเลยได้รับรู้ว่ามันยากเพลงนี้มันยาก
The Musical นะคะ ถูกมันมีความเป็นกอสเปลมีความแบบกลิ่นแจ๊ส
ยากจริง
ไทยอะไร
นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
มีความสวิงแบบคน
อย่างเงี้ย
ใช่ไม่รู้แหละลองป่ะ
ดำ
Why, yeah. Bless my soul, Herc was on a roll. Person of a week on every creek a pit and pole. What a pro! Herc was up and shown. Point him at the monster and the talking at sorrow. He was a no one, zero, zero. Now he's a hunter. He was a hero. He was a kid with his head down back. Zero hero with no time left. Zero hero, just like that.
When he smiled, the girls went wild like ooh, yeah. Snap the strings on every bass and every voice.
Bees and royalty, oh, her cash catch the bird. Now no more rich and famous, you could tell you what's the gracious earth. There he goes again. พอแล้วเลย
พอแล้วพอเลิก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 ไม่เป็นเพลงที่บู๊อยู่นะ ก็อาจจะต้องแบบออกกำลังกายนิดนึง หมดแล้ว
ก็จริงๆในเพลงเขาร้องกัน5คนอะไรอย่างงี้
อ่า
ใช่ เออ จริงๆ มันเป็นคอรัส
Red Velvet
เลเวลเวทปะเนี่ย
เออ Red Velvet Queendom yeah มันจะใช้แบบเหมือนคอรัสเยอะๆ อะไรเงี้ย เออ เป็นแบบว่าคอรัสแน่นๆเออ
ใช่ด้วยความที่มันเป็นกอสเปลหรือว่าอะไรก็ตามแต่
ใช่ ใช่ แต่ว่าตอนนี้มีกัน 3 คนนะคะ
ลักษณะของพวกกอสเปลนี่คือเขาใช้เสียงอะไรกันแบบ
พูดอะไรดีวะเออ
มันมีความมี chest อะแล้วก็แบบ เออ มีความแน่น มีความแบบ attitude อะ
เขา soulful มาก
อย่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
า
แล้วก็แบบเวลาร้องแล้วถึงแม้มันจะแบบมีพลังแต่ว่ามันเป็นก้อนเดียวกันอะ
โอเค
special มาก
อ่ะเพลงต่อไปค่ะ โอเค เพลงต่อไปนะคะ Under the sea Under the sea เป็นกุ้งเป็นปูตึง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 
ตึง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 
<laughs> เป็นกุ้งเป็นปลากันนะคะ เพลงนี้ก็เพลง
ใช่แล้วก็ลดความโหดมาหน่อย
ถูกเป็นแบบขำๆเป็นกุ้งเป็นปลาคุยกัน
อืมน่ารักน่ารัก
ถ้าปู
Is always greener in somebody else's lake. Dream of going up there, there is a big mistake. Just look at the world around you, like you're on the ocean floor. Such wonderful things surround you. What more are you looking for?
Under the sea, under the sea,
Under the sea, Glamour is better, glamour is wetter. Take it from me. Up on the shore, they walk all day. Under the sun, they slave away. While there is going, boats are the floating under the sea.
พอ จริงๆแล้วเพลงเนี้ยมันอีสาเป็นปูเป็นอะไรวะ
เป็นปู
เป็น lobster
อ่า
ที่เป็นคีย์ผู้ชาย
ร้อง เออซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นคีย์ผู้ชาย
อืม
แต่ว่าอีสาแบบหา
แต่ว่า
backing track ได้แค่นี้ มันก็เลยสูงมากเลย
ด้วยความที่เราแบบเราก็อยากจะอยู่ under the sea
อย่
เอออยากไปเป็
อะไรอย่าง
า
น
งี้ก็
ใช่แล
กุ้งหอย้
ว
เลย
ปูปลาบา
เอา performance เขาสู้
<laughs> ล็อตนี้คือเราเน้น performance นะ
เป็นสิงสารสัตว์นะ
เออเราแบบ
ก็คือดูสนุกสนุก
ไม่ได้นับแค่สิงสารสัตว์แล้วก็เป็นถ้วยชามแล้ว
เป็นทุก
ถูก
ด้วยนะ
อย่าง
ต้องต้องค่ะเออ
ใดๆ
โอเค
ใช
โอเค่
ป่ะ
เพลงสุดท้า
เย
ย
จะได้ไป้กินข้าวแล้ว
ซึ่งเพลงสุดท้ายเราก็จะขอจบไปด้วยก็สิงสารสัตว์อีก
episode นี้อาจจะตั้งชื่อว่าตะลุยเพลงดิสนีย์เวอร์ชันสัตว์น้อย
เฮ้ยนี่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 อันนี้ spoil
อายา
อาจารย์ทาดา
เพลงนี้มาจากเรื่อง
บอก
สัญญา
Lion King ซึ่งเพลงนี้มีชื่อว่า
ชื่อ Can you feel the love tonight
You Feel เหมือนเดิมเพลงนี้มันเป็นคีย์ผู้ชายมันเป็นของเอลตันจอห์นเราก็เลยจะแบบว่าเอามา
ผู้ชายนะคะ
adapt ให้มันเป็นเวอร์ชั่นของเราซึ่งมันก็
ถูกต้อง
อืม
เป็นยังไงลองไปฟังกันดูเลย
ไปฟังกันนะคะ
แปลง ไม่ใช่ There's a calm surrender to the rush of day when the heat of a rolling wind can be turned away.
An enchanted moment, and it sees me through.
It's enough for this restless warrior just to be with you. Can you feel the love tonight? Tonight is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. And can you feel the love tonight? Tonight, how it's laid to rest. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best.
โอ้ดีกูชอบวันนี้
Best
โอ้ย
ทำไมวะ
มันเป็นเพลงที่แบบ
ใช้ feel อะ
เออเอออะไร
มีความ laid back สูง
แต่มันพอนะมัน
เออแต่ว่าในความเหนื่อยๆนั้นมันก็เลยแบบมีตัวเนื้อเพลงตัวความหมายของเพลงคือ Can you feel ได้เลยคุณสามารถสัมผัสความรักได้ไหมในคืนนี้
มันโรแมนติกมากเข้าไปดูแบบ โอ้
เออมีคนอินหนึ่งอัตรา แต่ว่าเพลงเนี้ยมันจะมีคนหลาย
<laughs>
ๆ คนมีปัญหาว่าลองแล้วแบบลมไม่พอค่ะครูอย่างเงี้ย
Can you feel the love tonight?
สุดท้ายแล้วก็คือต้องไปฝึกลมอยู่ดี เออ มันดูง่ายนะทุกคนมันดูชิลๆแต่มันก็เหนื่อยใช้ได้อยู่
เออเอาจริงอะเพลงยุคเนี้ยยากหลายเพลง
ใช่ยากหลายเพลง คือมันต้องใช้ skill ในการแบบว่าทำให้มัน healthy อ่ะเออ
อ่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เออ อันนั้นก็จบไปแล้วนะคะกับเพลง Challenge Disney EP 4
สี่
เออ ก็
เรียกได้ว่าทำมา 20 เพลงแล้วนะเนี่ย
โอ้เออนะคะเราก็ร้องกันมาประมาณ 20 กว่าเพลงแล้วนะคะ
ดิสนีย์ต้องจ้างแล้วแหละ
ดิสนีย์ต้องเข้า
ดิสนีย์ไม่เข้าได้ยังไง
ได้ยังไงเออ นั่นแหละค่ะเหมือนเดิม ใครมีแบบ challenge อะไรอยากให้พวกเราทำสามารถ
คอมเมนต์ไว้ได้เลย
รู้งานแล้วหนึ่งใครแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยแบบว่าอยากสนับสนุนพวกเราให้พวกเราได้แบบว่ามีรายได้เพิ่มหรือแบบมีคนสนับสนุนเพิ่มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เพราะว่าอะไรครับ คลิปนี้
เพราะว่า
ไม่ได้
ตังค์ไม่มี ad view ทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้ตังค์เลยนะคะ เข้าเนื้อ100%ช่วยสนับสนุนช่วยไลค์ช่วยแชร์กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำซีรีส์ร้องเพลงต่อนะคะ ไม่เคยได้ตังค์จากซีรีส์ร้องเพลงเลยค่ะ เออใจรักอย่างเดียวเลยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะให้ฝากช่องทางของตัวเองหน่อยเลย
IG นะคะ SPOMY ค่ะสปอมมี่
IG เหมือนกันค่ะ BSTRITZ นะคะ
พวกเราสองคนสอนร้องเพลงนะคะ
สามคนสามคนสามคนค่ะ
โอ้น้ำหกสอนร้องเพลงกันหมดเลยนะคะ ก็สามารถติดต่อได้สนใจค่ะนั่นแหละโอเคก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาดูวิดีโอกัน bye บ๊ายบายแล้วก็ subscribe.